มาครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวลองเล่นทีวีแบบเซตใหญ่จัดเต็มในตาแรกดูนะว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนผมใส่เซต6หมวก6เกาะ6นะครับแล้วก็ปืนเฟลลูก M61 ไม่ก็ M62 นะครับลองดูนะว่าจะเป็นยังไง ซึ่งด่านนี้ผมจะได้เป็นด่านทีวีนะครับโอ้โหได้เพื่อนมาคนเดียวเองอะถามจริงทีวี 80,000 เรานะ Richman Shop No 1เรื่องการเติมเกมนะใครอยากเติมเกม Arena Breakout สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ของทาง Richman Shop ได้เลยนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าไงได้ coin ลดสูงสุดถึง 25% นะครับแล้วก็สามารถผ่อนได้สูงสุดถึง10เดือนของทาง Richman Shop นะใครอยากเติมของทาง Richman Shop ก็มีหลายช่องทางมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Line @richmanshop หรือว่าทางเว็บไซต์ของทาง Richman Shop ใครอยากเติมก็นึกถึง Richman Shop กันด้วยนะ มาครับทุกคนปั๊มอย่างแรกคือปั๊มทุกอย่างให้เต็มก่อนเลยปั๊มยาเขียวยาแดงแล้วก็ยาแก้ปวดนะครับ เพื่อนบอกมีคนเลยเฮ้ย อันนี้ผมเล่นแบบ เพิ่งมาเล่นเลยนะเพิ่งมาเปิดโลกทีวีนะเขาบอกว่าทีวีนี่น่ากลัวมากแบบไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า โอ้โหเปิดมาเขาก็ระเบิดกันเลยเหรอถามจริง ไปกันดีกว่าทุกคนเขาเรียกว่าเราต้องไล่ล่าหาคิวนะครับ เกมแรกของวันไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับไป อยู่ไหนกันเอ่ย ถ้าผมเคยเห็นคนเล่นด่านทีวีแบบคนจีนเล่นเก่งกันมากเลยนะ เดี๋ยวเราลองทำตามคนจีนดูนะว่า <laughs> ได้หรือเปล่า ไม่รู้จะได้คิวหรือจะได้ปุ๋ยตาโบนัสนะครับ ไม่เสียงอยู่ครับตรงนี้นะครับ ข้างบนเหรอ ไหนเว้ย เอ้า ตรงนี้มันเข้าไม่ได้เนี่ยว่ะ อ๋อ ได้แค่ชั้นนี้ ชั้น2นะโอเคแต่ว่าชั้น3ขึ้นไม่ได้นะ อ๋อ มันสุดได้แค่ชั้น2โหบอทไม่อยากจะเปลืองลูกกับมันเลยนะครับ เพื่อนบอก-1แล้วอ่ะ เฮ้ย เพื่อนเราก็โหดเกิน แป๊บนึงขอปั๊มน้ำก่อนนะครับ ทีวีอาจจะต้องเล่นบ่อยๆหน่อยนะครับ ผมยังไม่รู้จุดเลย นั่นคนหรือบอทวะน่ะ โอ้บอทก็ยิงจังเลยนะโอ้โห ยิงอยู่นั่นแหละ คนหรือบอทวะเนี่ย น่าจะคนแล้วนะครับ ถ้าอย่างนี้ หนีกลับไปแล้วนะครับ วิ่งเข้าไม่ได้นะครับทุกคน ตรงนี้มันเป็นจุดแบบอันตรายเกินนะเดี๋ยวผมอ้อมอีกทางหนึ่งก็แล้วกันนะครับถ้าวิ่งไปตรงๆน่าจะไม่รอดนะครับ เพราะผมเคยเจออยู่ตรงนี้แบบมันเป็นมุมแบบทางตรงนะครับ แล้วประตูมันยิงทะลุได้ด้วยนะไอประตูไม้อะเดี๋ยวผมอ้อมอีกทางหนึ่งก็แล้วกันนะครับ น่ากลัวเกินฮะ มันอยู่ข้างในกันนะครับ โหยิงขาอีกแล้วน่าจะเจาะเนื้อแน่เลยอุ๊ย ล่วงไปอีกหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอ ผ่าตัดก่อนนะครับ อันตรายจัดเลยพวกนี้ เดี๋ยวเราไล่ผ่าไปก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะครับ โอ้โหแล้วเกาะผมเหลือ13แล้ว เกาะจะหมดซะละ ถ้าแป๊บเกาะก็จะหมดละ
The area is about to be cordoned off as gas has started to leak. Emergency services are on the scene. Any unrelated personnel are to leave immediately. The area is about to be cordoned off as gas has started to leak.
เดี๋ยวผ่าอีกอัน หนึ่งนะครับ
Emergency services are on the scene. Any unrelated personnel are to leave immediately. The area is about to be cordoned off as gas has started to leak.
เนี่ยเหมือนเขาน่าจะค้นหายาอยู่
Emergency services are on the scene.
นะผมว่าต้องมีตัวเจ็บบ้างแหละแต่ผมไม่มี
Any unrelated personnel are to leave immediately.
ระเบิดเลยนี่สิถ้ามีระเบิดน่าจะ เล่นได้อยู่นะผมว่า เดี๋ยวใส่แม็กให้เต็มก่อนนะครับ เรามียาเขียวอยู่นะเลือดเราก็เลยเพิ่มเรื่อยๆนะ ซ้ายเหมือนจะมาเลยฮะ โหอกแดงแล้วผม จะแตกแล้วเกาะผมเริ่มจะแตกแล้วอะ โอเคเรียบร้อยนะโอ้โห62ถือว่า เอาเรื่องนะทุกคนผมว่ายิงมันดีนะไม่เหมือน80เลย80นี่ยิงตายยากมาก โอ้โหมาเติม ก็ผมเหลือ1 <laughs> โอ้ตัว AR นะน่าจะเก็บศพเพื่อนมาแน่เลยเดี๋ยวหาของก่อนนะครับ ตัวนี้ MCW ตรงนี้มันจะมี safe อยู่2 safe นะครับน่าจะมีคนแน่เลย น่าจะแอบอยู่นะครับ ในห้องนี้ปะ โอ้โหยิงผิด เฮ้ยผมโดนแดงเร็วจัง ก็ผมน่าจะหมดแล้วแน่เลย เฮ้ยลูกหมดโอ้โหลูกหมด ไม่ทุกคนเป็นกรรม มาทุกคนเอาใหม่กันดีกว่าสำหรับด่านทีวีนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เล่นได้หรือเปล่าเอาตรงผมไม่รู้เรื่องเลยทีวีเนี่ย เอาเดี๋ยวเพื่อนโอ้โหยังปั๊มไม่เสร็จเลย โอ้โหแล้วผมไปแล้วทุกคน ข้างหน้าตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาก่อนเลย มีอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับน่าจะดักอยู่ อ้าวไป2เลยนะทุกคน ผมว่า MP5 เนี่ยเหมาะสำหรับด่านนี้มากนะครับใครที่อยากมาเล่นเนี่ยแนะนำเลยนะยังขาดอีกตัวหนึ่งนะ อยู่ไหนในอีกตัวหนึ่ง T951 เหรอ นี่มีป่ะเนี่ยนี่ไง เอ้ยเดี๋ยว ลูกหมดต้อง อ้าว จะรับกับมีดซะหน่อยเพื่อนรับไปซะละ ไหนดูซิ MDR ก็โอเคอยู่นะครับ ขอ ดูดเลยก็แล้วกันนะครับ เอาตรงผมยอมใจคนเล่นทีวีมากนะผมหาคนไม่เจอจริงๆนะมันดู แยกบอทกับคนไม่ออก ใครนอนอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้โหนี่อย่าบอกนะว่า นี่มันหนูทีวี บอทกับคนมันแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับเอาตรงๆถ้าใครใส่หมวก3เนี่ยผมคิดว่าบอทตลอดเลย เดี๋ยวขอดูซิว่าใช้ปืนอะไรบ้าง M110 นะครับตัวนี้ โอ้โหแม็กซิอย่างนี้น่าจะลูกดีแน่นอน อีกตัวหนึ่งนะครับ T88 เหรอ ปืนอะไรวะเนี่ย เฮ้อโอ้โหเจ็บ ขาเกือบจะหลุด มีเสียงโซนนี้นะครับเดี๋ยวขอหมุนยาให้เต็มก่อนนะ ผมยังไม่ชินแมปนะผมเลยไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวเล่นไปสักพักเดี๋ยวน่าจะรู้นะครับ ไอ้ขวานี้ไม่รู้คนหรือบอทนะครับ บอทหรือคนวะเนี่ย มันเหมือนบอทแบบบอทบอสอะหมวกอย่างนี้ หมวกแดงเลยทุกคน เอ้าคนนี่ว่า ผมคิดว่าบอทนะเนี่ยตรงๆ นี่ป่ะคนเมื่อกี้มีเสียงยิงอยู่นะครับ กระเป๋านี้น่าจะคนแน่นอน ใช่เปล่าวะ แล้วผมไปยิงบอท ไม่ใช่นี่หว่า เวละ โอ้โหทุกคนแล้วปิดประตูก่อนนะครับแล้วลูกผมจะหมดแล้วแปลว่าได้เวลาที่เราจะเปลี่ยนปืนนะครับ โอเค <laughs> ผมไม่ได้ออกทีวี มาครับทุกคนเดี๋ยวผมลองเล่นด่านทีวีดูนะเขาบอกว่าด่านนี้เขาดักกันโหดมากๆเลยนะใครที่แบบใจไม่ถึงหรือว่า เอาง่ายๆว่าใครที่ใจร้อนใครที่ใจเย็นไม่พอเนี่ยห้ามเล่นด่านนี้เด็ดขาดนะครับบอกว่าเขาดักกันจนแบบหน้าที่สุดท้ายแล้วเผลอๆชีวิตสุดท้ายเขาก็ยังดักกันนะครับก็เดี๋ยวลองดูกันนะว่าเราจะเจอพวกแบบนี้หรือเปล่านะถ้าเจออย่างนี้ผมก็น่าจะเลิกเล่นเลยแหละมาข้างหน้าเราจะมีคนนะครับ บอท อันเลิศตลอดเลย โอเคมีคนจริงนะครับ ปืนอะไรวะนะ มันจะปืนดีด้วยนะครับ โอ้ยเดี๋ยวจะปาระเบิดมาอีกหรือเปล่าเนี่ยถ้าปาสตาร์ทมาแล้ว เดี๋ยวพี่ชายแป๊บนึงนะครับ ออกก่อนนะครับงั้นเดี๋ยวโดนออฟ แต่ระเบิดออฟไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับผมว่ามันต้องโดนเต็มๆจริงๆนะครับถึงจะเจ็บ ถ้าวิ่งตรงๆไม่น่ารอดนะครับเดี๋ยวเราอ้อมขวาเขาดีกว่านะ ไปละ มันจะปืนรัวซะด้วย มันจะมีมาตัวหนึ่งนะโอเคมาเล่นเลยก็แล้วกันนะครับ เรียบร้อยหนึ่งนะครับ เม็ดเดียวเลยน่าจะโดนหน้ากากนะ มา ขอปืนเล่นหน่อยนะอุ้ยเส้นใหญ่ด้วยโอเคมาขอเลย กระเป๋าแบบกระเป๋าโซไฮมากทุกคนกระเป๋าอย่างนี้โคตร โอเครูทมาให้ได้แค่แบบพวก ระเบิดก่อนนะครับ เล็งรอก็แล้วกันนะ เรียบร้อยนะโอ้โหเอาปืนเข้ามาเล่นแล้ว VSS ด้วยนะครับ บอกเลยเม็ดเดียวแตกแน่นอนแล้วมุมเราได้เปรียบกว่านะครับ เป็นฟอลนะครับโอเคตัวนี้ รีบเก็บของก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนขโมย โอเคทุกคนออกดีกว่านะผมว่าเราได้มา1,000,000แล้วยังไงก็คุ้มมากๆนะครับ เดี๋ยวรอสัก18 20เราค่อยไปก็แล้วกันนะครับ รอนะครับน่าจะรอดแหละ1,000,000คุ้มๆแล้วตอนนี้เพื่อนไปก่อนเลย เอ้ยเพื่อนโอ้โห ทุกคน โอ้โหอะไรวะเนี่ยแม่งต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ เฮ้ยมันเล่นกันขนาดนี้เลยอ่ะมันไม่ฟาร์มกันนี่หว่ามันรอดักออก โอ้โหทุกคนเชื่อเปล่าว่า ผมโดนดักแบบน่าเกลียดมากเลยอ่ะ ผมรอเข้ามานะครับ มา VSS ระยะใกล้ ยังไงก็ไม่รอดอีกตัวหนึ่งนะครับ ขอให้ตัวเมื่อกี้เป็นสไนก็แล้วกัน โอเคเรียบร้อยหมดสักที โอเค หมดละ มีอีกป่ะเนี่ย กลัวเดี๋ยวสโมกปิดก่อนนะ กลัวมีเพื่อนมันนี่แหละ แล้วเพื่อนเราไม่มาช่วยเลยนะครับ ผมเลยจะเชื่อเลยกับ ไอ้เบอร์4เนี่ย เป็น AX ซะด้วยว่าเพื่อนเม็ดเดียวแตกเลยนะครับ เดี๋ยวผมวนกลับไปดูของเพื่อนดีกว่า เอ้า โอ้โห ไอ้เบอร์2อย่าบอกนะว่าชัดเจนนะครับ พี่แกมาเพื่อขโมยจริงๆ เยี่ยมจริงๆ เบอร์2โอ้เบอร์2มันไม่เล่นเลยนะครับ คือถ้าผมไม่วิ่งมันก็ไม่วิ่งนะครับ โอ้แล้วดูพี่กดปุ๊บพี่แกมาปั๊บเลย ไปดีกว่าทุกคน 1,300,000ถือว่าคุ้มอยู่ นั่นไง มันยังมีคนดักอีกเหรอถามจริง โอ้โห ทุกคนถามโอ้โห <laughs> นี่ผมมาถึงด่านทีวีจริงๆแล้วแปลว่าถ้าผมเจอแบบนี้นะ